สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่คลาส Bike on the Beat เหมือนเดิมนะครับโดยโค้ชภูผา เดี๋ยววันนี้เราจะมาพัฒนากล้ามเนื้อต้นขานะครับ ให้มีความแข็งแรง รวมถึงให้มีความกระชับ แล้วก็ในส่วนของ lower body มีความทนทานด้วย เดี๋ยวมา track แรกนะฮะ track warm up สัก สองถึงสาม นาทีก่อนนะครับ prepare สู่ track workout let's go โอเค เริ่ม warm up track แรกนะครับ Shut up ยืดลำตัวหมุนหัวไหล่ทางด้านหลังก่อน One more time Head bar rising เริ่มสตาร์ทตั้งแต่ upper body นะครับ ยืดลำตัวขึ้นมาหลังตรง งอศอกกระชับต้นแขนด้วยนะครับ เล็กน้อยอ่าเข่าปลายเท้าชี้ตรงมาทางด้านหน้า ทีนี้กล้ามที่เราต้องโฟกัสก็คือต้นขาด้านหน้านั่นเองนะฮะ จังหวะกดลงไป เกร็งต้นขา ดึงกลับมาเกร็งต้นขาด้านหลังนะครับ เราจะได้กล้ามเนื้อทั้งสองมัดหน้าและหลังเลย ทีนี้เปลี่ยนมือมาจับตรงด้านข้าง Resting ปั่นช้าๆนะครับ น้ำหนักเกียร์ยังไม่ต้องปรับอะไรนะ ยืดลำตัวกลับขึ้นมา เร่งหน่อย เร่งหน่อย quick on the beat ซ้ายขวา ซ้ายขวาซ้าย ซ้ายขวาซ้าย เยี่ยมสิบห้าวินาที go ขอเร็วขึ้น เร็วขึ้น ดึง heart rate ของตัวเองเพิ่มขึ้นมา ยกตัวเองกลับขึ้นมา จับ handlebar rising ยืดลำตัวกลับขึ้น อย่าห่อไหล่นะครับ ดึงไหล่ไปทางหลัง ยืดโหนกขึ้น นั่นแหละ track แรกของเรานะครับ เดี๋ยวต่อจาก track นี้จะเป็น sprint เราจะเพิ่มอัตราการเต้นของหัวใจเพิ่มขึ้นมานิดนึงก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะมา work out กล้ามเนื้อขากัน ว้าว Layer ทู ของ track warm up ผมอยากให้ทุกคนเพิ่มเกียร์ขึ้นมาอีกหนึ่งระดับนะครับ เพื่อที่จะเตรียมตัวไปสู่ track ที่ต้องใช้พละกำลังขา Rising เปลี่ยนมือจับมาด้านข้าง โน้มตัวพับกลับลงมา เหยียดขาไปสุด เหยียดขาไปสุด โฟกัสที่เดียวตรงไหนเอ่ย เยี่ยม let's go quick ว้าว เริ่มเมื่อยขาบ้างหรือยังฮะ เริ่มปวดแสบปวดร้อนเบาๆบ้างหรือยังเอ่ย ถ้าเป็นเหมือนกันนะฮะแปลว่ามาถูกทางแล้ว โฟกัส ต้นขาใน track แรกให้มากที่สุด เพราะเดี๋ยว track ต่อไปนะครับ เราจะฝึกเกร็งหน้าท้องเพิ่มขึ้นมา ทีเดียว four three two shut up ดันเกียร์กลับขึ้นไป เคลียร์เกียร์นะครับ เป็นศูนย์เหมือนเดิม เดี๋ยว track แรกจะเป็น sprint เราจะยังไม่เพิ่มเกียร์นะฮะ โอเค ยืดตัวขึ้น Hand bar right C จับด้านใน on beat let's go ซ้ายขวา ซ้าย ซ้าย yeah track นี้เราจะเน้นตามจังหวะ beat เพลง เพิ่ม heart rate ของตัวเอง เพิ่มความทนทานของกล้ามเนื้อขาให้มากขึ้นนะครับสำหรับ track นี้ ซ้าย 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 พร้อมกัน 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 New move resting น้ำหนักเกียร์ เดี๋ยวเราจะเพิ่มใน layer สองทุกคน inside เปลี่ยนมาจับตรงด้านใน Left left and right left and right four three two shut up and about right see on the beat ซ้าย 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 ว้าว เน้น maintain นะครับ ความเร็ว คงที่ เดี๋ยวระยะนี้นะครับ เราจะเพิ่มเกียร์ขึ้นมา ใครไหวนะ ไม่ไหวไม่เป็นไรครับ ไปพร้อมๆกัน เน้นตามจังหวะ beat เพลง ทุกคน up เกียร์เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่ง เอาแค่หนึ่งก่อน New move rising เดี๋ยวเราจะเพิ่มอีกหนึ่ง แล้วจับด้านในทุกคน up เกียร์ inside quick ซ้าย ซ้ายขวาซ้าย ซ้ายขวาซ้าย เยี่ยม วู้ สิบห้าวิ up อีกหนึ่งเกียร์ go yeah เฮ้เฮ้เฮ้เริ่มหนักขึ้นนะฮะ เริ่มหนักขึ้นแล้ว จบพร้อมกัน จบพร้อมกัน four three two โอ้ว้าว เคลียร์เกียร์กลับขึ้นไปก่อน เดี๋ยว track แรกของ strength นะครับ จะเป็น strength endurance เราจะลุกขึ้นมาปั่นเพิ่มความทนทานให้กับกล้ามเนื้อขามากขึ้นกว่าเดิมทุกคน up เกียร์ขึ้นมาสี่ระดับ two three four power climb เดี๋ยวลุกขึ้น standing ready ทุกคน up ขึ้นมาอีกหนึ่งระดับ four three standing let's go go ดันสะโพกไปทางด้านหลัง พับตัวไปด้านหน้า บีบศอกใกล้ลำตัวเข้ามา yeah ขวาซ้ายขวาซ้าย four three drop gear นั่งลง ว้าว ว้าว set up position upper ใหม่อีกรอบนึง one more time โอเค power ครับ เดี๋ยวเราจะลุกขึ้นอีกรอบ เมื่อกี้ standard เกียร์เรานะครับ จังหวะลุกขึ้นยืนอยู่ที่ห้าโอเค ทีนี้เพิ่มมากขึ้น ลุกขึ้น standing เดี๋ยวเราจะค่อยๆไล่ขึ้นไปทีละเกียร์ standard อยู่ที่ห้านะโอเค Level two up หนึ่ง go ชาเฮ้เฮ้ yeah up เกียร์ up เกียร์ up เกียร์ go ว้าว อีกแค่หนึ่ง อีกแค่หนึ่ง ใครไหว ขออีกหนึ่งเกียร์ go Hey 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 Four three two one and hold ว้าว drop เกียร์อ่ะ จิบน้ำเช็ดเหงื่อได้นะครับ แต่เดี๋ยวผมจะ run ต่อฮะฮู้โอเค Strength Power Level หนึ่ง เดี๋ยวเราจะมี Level สอง นะครับ ต่อจาก track นี้ โอเค มันจะเป็น track ที่ต่อกัน ดังนั้นโปรแกรมมันจะติดกันเลยนะฮะเราจะไล่ความเบาไปถึงหนัก และหนักที่สุด โอเค ดูกัน up เกียร์ขึ้นมาสี่ระดับ one two three and four ว้าว เคลียร์เกียร์กลับขึ้นไปก่อนนะครับ เพื่อที่จะปรับเกียร์ใหม่อีกหนึ่งรอบจะได้ไม่งงรอบ Power cam. Ready? Four, three. Up เกียร์ขึ้นมาสองระดับ Standing. Standing. Hip forward. And shut up. Elbow cross body. Yeah. One more gear. Up. Go. Hey, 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 hey. Let's go. Woohoo. ซ้ายขวา ซ้ายขวานิดเดียว four three drop เกียร์สามระดับแล้วนั่งลง three two and one ทีนี้เกียร์อยู่ที่ระดับสี่นะฮะ standard การเริ่มต้นอยู่ที่สี่นะครับ เราจะให้มันหนืดหน่อย เหมือนเราขึ้นเขา แล้วลงเบาๆ แล้ว peak ขึ้นไปสูงมากขึ้น ออกแรง sprint ขาให้มากขึ้น เกร็งกล้ามเนื้อต้นขามากขึ้นกว่าเดิม โอเค Layer two ของ track นี้ ใครไหว เพิ่มขึ้นมา เพิ่มภูเขาของตัวเองขึ้นมาให้สูงขึ้นอีกนิดนึงนะ โอเค พร้อมกัน On beat up เกียร์เพิ่มขึ้นมาก่อนอีกหนึ่งปะ Power cam four up gear two level let's go Standing up right left right left right and left and right hey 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 Ready let's go wow อีกไม่ถึงสิบห้าวินาทีทุกคนอัพเกียร์เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งระดับป่ะเฮ้เฮ้เฮ้ four three two เคลียร์เกียร์แล้ว drop นั่งลง ว้าว ว้าว โอเค เคลียร์เกียร์กลับขึ้นไปก่อน เดี๋ยวต่อไป level two น้ำหนักเกียร์ standard อยู่ที่ห้าโอเค อ่ะ ออกแรงปั่นไปเรื่อยๆนะครับ อย่าหยุด ทุกคน อัพเกียร์ขึ้นมาห้าระดับหนึ่ง สอง สาม สี่ และห้าว้าววู้เดี๋ยวเราจะโฮน้ำหนักนี้ก่อน สังเกตตัวเองด้วยนะครับ เข่าปลายเท้า พอเหนื่อยเนี่ย พอเราเหนื่อยเราจะทิ้งร่างกายเราไปซ้ายไปขวานะครับ ตามธรรมชาติ เกร็งหน้าท้อง อย่าปล่อยตัวนะครับ On the beat ซ้ายขวา อัพเกียร์เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่ง go ว้าวว้าว One more gear and steady come. Yeah. ซ้ายขวาซ้ายและขวานิดเดียวนิดเดียว Hold. Drop เกียร์กลับขึ้นไปสามดับ three two and one ว้าว เกียร์อยู่ที่ระดับห้านะฮะ เหมือนเดิม เหมือนเดิม On beat power climb ขวา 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 ซ้าย ขวา ซ้ายและขวา Yeah สุดท้าย Strength power to endurance เดี๋ยวเราจะลุกขึ้นปั่นยาวกว่าเดิม Yeah up เกียร์สองระดับ one two standing go. Yeah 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 One more gear. Up gear go. Yeah yeah ซ้ายขวาซ้ายขวา Two more gear ไหวไหม up สอง up สอง up สองปะปะ เฮ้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  yeah นิดเดียวนิดเดียว four three two drop เกียร์แล้วนั่ง ว้าว โอเค โอเค เดี๋ยว track สุดท้าย เราจะมาดึง heart rate กันหน่อย เราจะนั่งปั่น แล้วเพิ่ม heart rate ของตัวเองขึ้นมาให้สูงขึ้น เพื่อเพิ่มอัตราการเผาผลาญของ lower body ทั้งหมดนะฮะ ให้มีความกระชับ และมีความทนทาน ออกแรงขาปั่นไปเรื่อยนะครับ ทุกคนดันเกียร์กลับขึ้นมาเป็นศูนย์เหมือนเดิม มือจับตัว handlebar ไว้สิ ว้าว เหงื่อเข้าตา แสบมาก โอเค ทุกคน set up ใหม่ อ่ะ ลุกขึ้นมา หมุนหัวไหล่ก่อนครับ One more ทีนี้ผมอยากทุกคนล็อก upper body ให้นิ่งที่สุด เราใช้ส่วนของ lower เป็นหลักนะฮะ ให้ทุกคนเกร็งหน้าท้อง ขณะที่ออกแรงขา โอเค ซ้าย ซ้าย ซ้ายขวาซ้าย ซ้ายขวาซ้าย on beat let's go.
ขออนุญาตนะ ชาชา New move Racing Ready up เกียร์เพิ่มขึ้นมาอีกสองระดับ Inside go On beat ตามจังหวะเพลง เพิ่มเติมคือแค่เกียร์ สิบห้าวินาที One more gear up ชา เฮ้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  ซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายเยี่ยม ฮู้ ฮู้ drop เกียร์ แล้ว พับตัว spin ขา เร็วขึ้น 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 อีกสิบห้าวินาที ว้าว Four three two เคลียร์เกียร์กลับขึ้นไปเหมือนเดิม เริ่มจากศูนย์ Start position Big shoulder roll One more time สุดท้าย ขอพร้อมกัน ขอพร้อมกัน เริ่มพร้อมกัน จบพร้อมกัน โอเค On beat ขวา ขวาซ้ายขวา ขวาซ้ายขวา Racing เดี๋ยวเริ่มแรก เราจะ up เกียร์ก่อนในสามสิบวิแรก สามสิบวิหลังเคลียร์เกียร์แล้ว spin up เกียร์สอง inside on beat ซ้าย ซ้ายขวาซ้าย ซ้ายขวาซ้าย let's go เฮ้เฮ้เฮ้ one more gear drop go yeah woohoo yeah นิดเดียว อย่าเพิ่ง drop ขา ตามจังหวะเพลงมา ทุกคน เคลียร์เกียร์ ดันกลับขึ้นไปสามสิบวิสุดท้าย spin spin ขอเร็วที่สุด สิบห้าวิ สิบห้าวิ เฮ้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  come on Woohoo พร้อมกัน พร้อมกัน อย่าเพิ่ง drop ขา อย่าเพิ่ง drop ขา three two one go วู้ โอเค จิบน้ำเช็ดเหงื่อ หายใจเข้าลึกๆยาวนะครับ ออกแรงปั่น ไปเรื่อยๆก่อน เดี๋ยวเรามา stretching กัน โอเค มา เริ่ม จาก upper body ด้านบนก่อนนะครับ หายใจเข้าออกลึกๆ ยาวๆ ยืดหน้าอกขึ้นมา กางแขนบีบสะบัก มือสองข้างประสานที่ด้านหน้าครับ งอศอกดันมือไปทางด้านหน้าโก่งหลัง ไปด้านตรงกันข้ามของมือนะครับ ยืดกล้ามเนื้อสะบัก ด้านหลัง โอเค นิ้ว move มือสองข้างประสานที่ด้านหลังนะครับ หมุนหัวไหล่ ล็อกศอกตรงยืดอก โอเค เปลี่ยน shoulder ซ้ายนะครับ เหยียดออกไปทางด้านตรงข้าม ใช้ขวา ดึงเข้าหาลำตัว สายตามองตามไหล่ด้านซ้าย เปลี่ยน สลับด้าน ขาสองข้างเรายังคงปั่นอยู่นะฮะ อย่าเพิ่งหยุดทีเดียวนะครับ เราต้องค่อยๆ drop heart rate ตัวเองลง พยายามเวลาออกกำลังกายนะครับ อย่าไปหยุดซะทีเดียวนะ ระวังมันจะหน้ามืด โอเค โอ้ ต้นแขนด้านหลังนะครับ เริ่มจากข้างซ้ายก่อน ดึงศอกเข้าหาลำตัว สลับด้านครับ โอเค ทีนี้ drop ขาลงช้าๆนะครับ เริ่มหายเหนื่อยแล้วนะ โอเค หายใจเข้าปกติลึกๆยาวนะครับ แล้ว drop ขาลง ซ้ายนำขึ้นมาก่อนนะครับ ยกลำตัวขึ้น ล็อกเข่าด้านซ้าย พับตัวมาทางด้านหน้า ปึ๊บยืดกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังนะฮะ ทีนี้ลองเพิ่มมุมการกดหน่อยนะฮะ ลองกดส้นเท้าลงไป ฮึบ เยี่ยม สาม สอง และหนึ่ง ยกลำตัวกลับขึ้นมาสลับด้าน ทีนี้กดส้นเท้าลง ว้าว ใครน่องตึงนะครับสามารถยืดท่านี้ต่อหลังจากจบคลาสได้เลยนะฮะประมาณสิบ ถึงยี่สิบนาที ต้นขาด้านหน้านะครับข้างขวาก่อน มือจับจักรยานไว้นะครับใครทรงตัวไม่ได้ ข้างจักรยานได้นะ ดึงขาเข้ามาหาลำตัวนะครับ หรือไม่ชิดมากก็ได้เอาสะโพกดันไปด้านหน้าพอแค่นี้ก็โดนแล้ว โอเคสลับด้านฮะ ใครดึงเข้ามาไม่ถึงนะครับใช้สะโพกดันแทน โอเค อ่า ว้าว เป็นไงบ้างฮะ วันนี้ ได้แน่ๆสี่ร้อยกิโลแคลอรี่นะครับสำหรับคนที่ standard เกียร์ แบบ basic ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับแต่ใครนะสามารถเพิ่มเกียร์ได้ตามจังหวะผมนะครับ สี่ร้อยห้าสิบกิโลแคลอรี่บวกๆแน่ๆ โอเค แล้วเจอกันใหม่นะครับสำหรับคลาส Bike on the Beat ในครั้งหน้าว่าเราจะ เสริมสร้างตรงไหนต่อ เจอกันครั้งหน้าครับสวัสดีครับ